ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ພົບກັບຊ່ອງพราวพาช่าอีกแล้ว มื้อนี้เราสิมากินเส้นไวๆ ต้มหมี่ไวๆกินเนาะ ตีนไก่ไปเปื่อย กระดูกหมูไปเปื่อยเลย ลงมือกันเลยทุกคน อย่าเฝ้าเด้อหาบอลตั้งกล้องก่อน ลำบากตั้งกล้องนี่แหละ เสียงกัน อืม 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 สบายดี พบกับช่องพราวพาช่าอีกแล้ว บนตั้งกล้องเฮา นี่เอาที่เก่าที่เดิม อยู่ครัวคือเก่า มีแจ่วกับเมี่ยนกะปิกัดกิน กับบักเผ็ดสินะ อืม บักเผ็ดบ่เผ็ด บักเผ็ดหวาน แซ่บ อืม บ่เว้าหลายยายห่างลงมือเราเด้อมาแล้ว อืม ตีนไก่เปื่อยๆเลย เบิ่งได้นี่ ห่างหายการอัดคลิปไปหลายมื้อ กินแต่เส้นนี่แหละ พอกินอย่างอื่นก็บ่ได้อัด <coughs> โอ้ย อืม อืม โอ้ย สมัคร <coughs> โอ้ย นี่ อืม การหมักเผ็ดอึด อันนี้แซ่บคอ อืม เผ็ด <coughs> โอ้ย สิได้กินแซ่บๆให้สุดจะเบิ่งอยู่บ่ คือไอแท้วะ จะที่ว่าไหนวะการหมักเพชรเหรอ หมักเพชรมันอันนี้นะ ถามว่าหมักเพชรเผ็ดบ่บ่แต่มัน มันบ่ได้เผ็ดแต่มันหืดบ่หรือมันอีหยัง เม็ดมันลงไปในคอผัดคันคอ อืม <coughs> บ่จักแนวเว้าบอกบ่ถึกบอกอาการบ่ถึก กินต่อ อืม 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 กินต่อบ่รอแล้วจ้ะ อืม ต้มเองอะกระดูกเปื่อยคักปานหยัง ทำอิฐว่าสิกินอันนั้นเส้น ข้าวเปียก แล้วเพื่อสิแซ่ อืม การทำเพชรแบบว่าคันคอโอ้ย สมัครเขาละ มันคือมืดว่ะ อืม จอมืดเนาะ ขออนุญาตเอาเสื้อเสร็จ เฮ็ดปันหนาวเอาแท้เอาว่าเนาะใส่แขนยาว ก็หนาว อยู่เกาหลีหนาวหนาวมากค่ะทุกคน ตอนนี้ค่อยอยู่เกาหลีได้ ถ้าบ่ตัว คือมันฮ้อนมันแห้มอะนะใส่แขนยาวใครในแบบมันบ่แห้มมันแห้มแบบ ถืกปีทางปิ้งเฮานี่นะ ใส่แขนยาวถามว่าฮ้อนบ่ฮ้อนแต่มันก็บ่แห้ม กับแดดบ่ได้เผาไหม้เฮากะดอหั้นนะ บ่ใส่แฮงฮ้อนข้อยค่ะ ข้อยอื่นบ่เจ้า ส่วนตัวข้อยบ่ใส่แขนยาวแฮงฮ้อน หมากเผ็ดหมากนี่คือเผ็ดว่ะ คนละต้นบ่ บางหมากก็เผ็ดบางหมากก็บ่เผ็ด โอ้ กินไปนำไห้ไปนำเผ็ด อืมกัดหมากเผ็ดมากนี่ผัดเผ็ดจนวะ สงสัยคนละต้น บางมากก็บ่ได้เผ็ดด่ะ เผ็ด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  มื้อแลงอยากกินข้าวเปียก อืมกับกระดูกนี่เปื่อยคักขนาด ซี้นอันนี้มันจนลอกออกมาเองทุกคน ตีนไก่คือกัน ละลายในปาก อืม เปื่อยคัก ຕົ້ມໄວ້ແຕ່ เจ็ดโมงจนฮอดທ່ຽງ. ຕົ້ມນ້ຳຊຸບຄ່ະ ບໍ່ໃຫ້ມັນເປື່ອຍນະ ໄດ້ ຫ້າ ຊົ່ວໂມງ. ເຜັດ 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 ບໍ່ໄຫວ ພໍແລ້ວ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລາໄປກ່ອນເດີ້ທຸກຄົນ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ພົບກັນໃນຄລິບໜ້ານະຈ້າ ບາຍບາຍ ຈ๊ຸບໆ.